วิธียกเลิก Canva Pro สามารถทำในมือถือได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาที่แอป Canva ในมือถือที่เราใช้สมัครได้เลยครับ เข้ามาแล้วมากดขีดสามขีดทางด้านซ้ายบน ต่อมานะครับให้กดไปที่ชื่อ User ของเราตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากดการตั้งค่า หน้าต่อไปนะครับให้กดการสมัครสมาชิก ต่อมานะครับให้เรากดยกเลิกแผนตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีข้อมูลบอกว่าตอนนี้เราคงเหลือการใช้ Canva Pro กี่วัน และในส่วนข้างล่างก็จะมีฟีเจอร์ที่เราเคยใช้ไปใน Canva Pro เพื่อนๆนะครับสามารถมาดูข้อมูลในหน้านี้ได้ และถ้าเรานะครับยืนยันที่จะยกเลิกให้กดดำเนินการยกเลิกต่อไป หน้าต่อไปนะครับให้เราเลือกเหตุผลในการยกเลิก เพื่อนๆนะครับก็เลือกเหตุผลของเพื่อนๆได้เลยครับ อาจจะตัวอย่างนะครับเลือกเป็นอื่นๆแล้วกันเนาะ เลือกเสร็จแล้วนะครับก็กดดำเนินการยกเลิกต่อไป หน้าต่อมานะครับให้กดยกเลิกการสมัครสมาชิกของฉันตรงนี้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วจะขึ้นว่ายกเลิกแผน Canva ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ยกเลิก Canva Pro นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และก็จะมีข้อมูลบอกนะครับว่าเราจะเสียสิทธิ์การใช้งาน Canva Pro ในวันที่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆนะครับยังคงมีวันเหลือในการใช้งาน Canva Pro นะครับถึงแม้เราจะยกเลิกไปแล้ว วันใช้งานคงเหลือนั้น เราก็ยังสามารถใช้งาน Canva Pro ได้นะครับโอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ